สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับผมอีกคือเก่าครับ บรรยากาศ วันนี้พาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นฉีดวัคซีน เจ้าของก็มาฉีดด้วยกันแหละครับ ผู้ใดทันฉีดก็ไปฉีดเด้อ เข็ม 3 เข็ม 1 เข็ม 2 เข็ม 4 ผู้ลางคนก็เข็ม 5 แล้วเนาะ หลายเข็มแล้ว อันนี้ก็เข็มที่ 3 เดี๋ยวต้องไปเบิ่งบรรยากาศข้างในครับ จักหน่อย เฮ็ดหลายบ่ได้ บ่มีเวลาถ่ายครับ ฉีดวัคซีนมา เข็ม 3 เข็ม 4 ฉีดเข็ม 3 เข็ม 3 แล้วก็จะมีเข็ม 4 เข็ม 5 ไปเรื่อยครับพี่น้องครับเอ้ย ผู้ใดบ่ได้ฉีดเข็มที่ 3 ที่ 4 ก็ทยอยฉีดแล้วเด้อ ที่โรงพยาบาลครับ เข็มได้แล้วล่ะบัดนี้ เอ้า มันหน้าที่เฮาติ ฉีดวัคซีน
หน้าที่ของประชาชนทุกคนครับ
ต้องฉีดติ
ต้องฉีด
อันนี้เจ๊ทิพย์ไหม พุ่นนี่ ถิ่มกระเป๋าแล้วงอแงอยู่พุ่น <laughs> พุ่นเข้าไปในพุ่น มื้อนี้คนบ่ค่อยหลายแล้ว นั่งสะลอเสแลอยู่นะครับ นั่งแต่รอแต่ฉีด ได้บ่นี่ ฮะ ฉีดเข็มไหน
เข็ม 3
เข็มที่ 4 ฉีดนำหมอติ
เข็ม 4 ฉีดนำหมอ บ้านหมอ หมอพร้อมกัน ที่หมอบ่ทันพร้อม
หมอทันพร้อม หมอพร้อมก็ฉีดนำหมอเลยนะ ทางคุณพร้อมบ่เนาะ ทางคุณเนาะ หมอพร้อม
หมอบ่พร้อมก็เลยบ่ฉีด
บรรยากาศ นั่งถ่าตรงมองเต็งแมง เดี๋ยวสิฉีดให้หมออยู่เข็มที่ 5
โอ้ พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
เอาไปฉีด หลังจากฉีดแล้ว มานั่งรอเบิ่งอาการ 30 นาที เอ้า ว่ามันสักทีนี้ ฉีดแล้ว สักบ่
คัน
คันติ หมอมือนิ่มเนาะ ฉีดอยู่บ้านได้เพียง เสียบเข้าจืดปานนึง นึกว่าบักตู้สักตัวนี้นี่
มีสองเข็มอยู่นี่
เด้ โอ้ คือฉีดหลายเข็มแต่ครูบา
ซ้ายขวาเลย
วัดใหญ่พร้อมติ
ลองเบิ่ง
โอ้ หมอนี่เอาการแท้ว่ะ
มักเข็มของฟรี
เป็นของฟรีอยู่ มันก็วัคซีน <laughs> คันแนวอื่นคืออยู่ โอ้ เพราะว่าธรรมดาแล้วว่าเขา นั่น เขาคบคนคบระดับต่างชาติเนาะ เอามัน <laughs> ต้องฉีดทีละเข็ม
พร้อมกันเลยบ่ดีเลย รับบ่ไหว
รับบ่ไหวเด้ ฮอดสามเข็มสี่เข็มก็แม่นธรรมดาเนาะ เอา จั่งใดจั่งว่ากัน ว่าอาการนี่จัก 30 นาทีก่อน จั่งย่างออกจากห้องหมอ <laughs> โฮงหมอเพิ่น รอเบิ่งอัปเดตอาการนี่จักหน่อย แต่ว่าฉีดก็บ่มีผลข้างเคียงหยังดอกว่า นายช่างมาจากท่าเรือพุ้นล่ะ สัก เพิ่นนั่นน่ะสักสองเข็ม โอ้ คือคักแท้วะ สองเข็มเทื่อเดียวเลยนี่พี่น้อง ซ้ายขวาเลยเด้นี่ เอา เรียบร้อยเลยพี่น้องเลยบัด
เอาหัวขึ้นได้ไหม
หัวขึ้นสิ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สามเข็มหมดแล้ว ไปมายึกยักกับไปบ่ได้เด้ สามเข็มเลยเด้ ถือว่าผ่าน โอ้ แต่ว่าปวดแขนนะ สามเข็ม สามเข็ม โอเค เดี๋ยวท่านจะปิดคลิปเนี่ย เดี๋ยวปิดคลิปก่อน ผมต่อรถขึ้นรถคุณ พอ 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 มีหลายนาที เนาะ
อ่ะ
เอามัน แค่เราแก้เสียกันมันพี่น้องเลย คลิปสุดท้ายแล้ว เข็มสามเข็มสี่แล้ว ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ
เป็นจั่งใดอาการ
ช่วงที่ขัดอันมาอะไรอยู่
ขัดลำกล้องเด้
ขัดลำกล้องเนี่ย เอาครับ ขอติดตามกดไลค์พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับผม